อืม อย่าทำนิ้วนะที่พี่คิด
ไม่ตาย ตายลุดเลยดิตายตาย
ได้แล้วตายลึกเลยดิ
ไปกับวิดีโอ
ไป เซนเซอร์
อันนั้นก็เป็นลงตัวตลกแห่งวรรณชัย
เออแล้วโทษแล้ว
ผมบอกความลับแม่เลยนะพี่ใจหน้าเอาตา ตัวเสียใต้ผมบอกความลับมัดเลยนะ ต้นไปไหนมามั้งงั้น แต่เกินต้นไปอ่านรบตั้งต้นไปไหนมา ไหนแท่งมาตีใต้แล้วใต้แล้ว
นนโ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 อ้
ลาวยังไม่ยุด
นุ่มโล่แห้งมาเลยใช่ไหม
เออ ลงยูทูบแล้วนี่ลงยูทูบเลย
เยี่ยมใต้แล้วเลย เยี่ยมใต้แล้วนะ โน่ได้อยู่ด้วยชัก น้องกิจเด็กช่างไฟนะเด็กสร้าง
ดู จอเขากล้อง
แม่ยกมือเลยเดียวนี้
เออยกมือเลยดิ ได้
<laughs>